สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับช่อง Arduino Creatively นะครับ แล้ววันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเปิดปิดไฟด้วย E S P แปดสองหกหก Relay Module ผ่านแอป Blynk นะครับ จะเป็นยังไงไปดูกันเลย เมื่อคลิปที่แล้วนะครับ เราได้ทำการแสดงวิธีการเปิดปิดเอิมไฟด้วยรีเลย์ผ่าน Node M C U วี สอง นะครับ แต่คราวนี้เราจะใช้ E S P แปดสองหกหก ซึ่งอุปกรณ์ที่เราต้องใช้ก็คือ หนึ่ง ตัว E S P แปดสองหกหก สอง ตัว Wi-Fi Relay Module สาม ตัว E S P Link Uploader สำหรับอัปโหลดโค้ดเข้า E S P แปดสองหกหก นะครับ นี่ก็จะเป็นอุปกรณ์เบื้องต้นสำหรับโปรเจกต์นี้นะครับ อ่า วงจรนะครับ ง่ายมากเลยครับวงจร ไม่ต้องต่ออะไรเลยนะครับ แค่เอานี้เสียบปึ๊บ ตรงนี้ ให้ E S P มันหันเข้าไปด้านในนะครับ อ่า นี่ วงจรเสร็จแล้ว อ่า แล้วเวลาเราจะอัปโหลดนะครับ ให้เราถอดตัวนี้ออกมา แล้วก็เอามาเสียบกับ E S P Link ในแนวแบบนี้นะครับ ปึ๊บ อ่า แค่นี้เลย แล้วเราก็เอา U S B ต่อเข้าไปในคอม แล้วก็อัปโหลดโค้ดได้เลยครับ อ่า อ่า ต่อมาเรามากันดูกันที่แอป Blynk เลยนะครับ อ่า ก่อนอื่นแล้วก็โหลดแอป Blynk มา แล้วก็ <coughs> สำหรับใครที่มี account นะครับ ให้กดล็อกอิน ส่วนใครที่ยังไม่มีให้กด Create New Account ได้เลย หลังจากที่เรากดล็อกอินแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นหน้านี้มา แล้วมันก็จะมีปุ่มสามปุ่มนะครับ แล้วก็ให้เรากดเข้าไป จะเห็นรหัสนี้นะครับ สี่เก้าจุดสองสองเก้าจุดหนึ่งศูนย์แปดจุดหนึ่งสามแปด แล้วส่วนตรงนี้ <coughs> จะเป็น เก้าสี่สี่สาม ให้ใส่เข้าไป แล้วก็อย่าลืมเลือก Custom ตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ใส่อีเมลของเราไปเลย แล้วจากนั้นก็กด Login อีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่เราจะเข้าก็คือให้ใส่ elect dot c m t c dot a c dot t h อันนี้เข้าไปแทนตัวเลขที่ผมบอกไปเมื่อกี้ก็ได้นะครับ พอเสร็จแล้วมันก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับ ให้เรากด new project แล้วจากนั้นก็สร้างชื่อได้เลยนะครับ ผมจะสร้างว่า controller อ่า เสร็จแล้วก็กด create ต่อมาพอเรากด create แล้วนะครับ มันก็จะขึ้นหน้านี้มาให้เรากดบวก button อ่านะครับ หรืออ่าขยายนิดนึง อ่ะขยายไม่ได้แล้วอ่าแค่นี้ก็ได้ครับ แล้วจากนั้นให้เรากดเข้าไปใน button นะครับ แล้วก็เลือก pin เป็นดิจิทัล จี พี ศูนย์ แล้วก็ให้เลือกเป็นสวิตช์ จากนั้นก็ให้ฟอนต์มันใหญ่ๆก็ได้นะครับ อ่า เสร็จแล้วให้เราเข้าไปดูใน setting นะครับ แล้วมันจะมี controller นะครับ ให้เรากดเข้าไป แล้วจะเห็นมันจะมีอันนี้อยู่นะครับ ถ้าเรากดอีเมลนะครับ มันก็จะส่ง Auto Token อันนี้ไปให้ Gmail ของเรานะครับ หรือว่าจะกดด้านหน้านี้ก็ได้ครับ Copy all ถ้าเรากด Copy มันก็จะเขียนว่า Copy ไว้ในทุกมือถือของเราแล้วนะครับ อ่า แล้วเราก็เอาโค้ดที่เราได้อะก็คือเอา Auto Token ที่เราได้นะครับ เอาไปใส่ในโค้ด ซึ่งจะอยู่ในช่วงต่อไป เดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูครับ ก่อนที่เราจะไปดูโค้ดนะครับ ให้เราเอาตัวนี้เสียบเข้าไปก่อนนะครับ จากนั้นก็เอาเสียบเข้า ยู เอส บี ของคอมไปเลยนะครับพอเราเสียบเสร็จแล้วนะครับ เรามาดูโค้ดกันเลยครับ ก็ง่ายๆนะครับ ก็คือเข้าไปในไฟล์ก็ได้ครับ examples แล้วมันจะมี library blynk ที่เราเคยโหลดมาเมื่อคลิปก่อนนะครับ blink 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 นะครับ blynk เข้าไปเรื่อยๆครับ หาบอร์ด Wi-Fi แล้วก็เลือก E S P แปดสองหกหก Standalone อ่า นี่แหละครับ มันจะเป็นโค้ดตัวนี้ครับ ที่เราต้องแก้ไขนะครับ มันจะมีหนึ่ง สอง แล้วก็สามนะครับ ตรงนี้ครับ อย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับ ก็คือเราต้องคัดลอกโค้ดเอิม Auto Token มาจากมือถือของเราเพื่อเอามาใส่ตรงนี้ อ่า แล้วก็จะมี S S I D ก็คือใส่ชื่อ Wi-Fi ของเราที่เราใช้อยู่ แล้วก็ใส่ password ของ Wi-Fi ของบ้านเรานะครับ อ่า โค้ดก็จะมีแค่นี้ แล้วเราก็ไปที่ Tools เลือกบอร์ดเป็นเข้าไปใน Arduino E S P แปดสองหกหก board แล้วก็เลือกอันบนสุดเลยครับ Generic E S P แปดสองหกหก Module อ่า แล้วก็พอร์ต คอม แปด อ่า อาจจะเป็นพอร์ตตัวอื่นก็ได้นะครับ แต่คอมผมเป็นคอมแปดก็ต้องเลือกพอร์ตให้ได้ถูกต้องนะครับ อ่า แล้วเดี๋ยวเราก็กดอัปโหลดเลยนะครับ หลังจากที่เราแก้ไข สาม ตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่ done uploading เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ให้เรากด Serial Monitor เลยครับ อ่า แล้วก็กด reset ที่เครื่อง Node เอ็ม ซี ยู เอ้ย ไม่ใช่ Node เอ็ม ซี ยู ครับ เอิ่ม ตรง E S P แปดสองหกหก นะครับ อ่า ก็จะขึ้น connecting to Wi-Fi password ของเรานะครับ ถ้ามัน connect สำเร็จนะครับ มันจะขึ้นแบบนี้มา แต่มันก็กำลังจะ connecting to blynk iot dot com อ่า ready เรียบร้อยนะครับ แสดงว่าตอนนี้ E S P ของเราใช้ได้แล้วครับ ตอนนี้นะครับเราก็เหลือแค่เสียบตัว E S P แปดสองหกหก เข้าไปในตัว relay module นะครับ อ่า ชึบแอบพอเสียบได้แล้วนะครับ ก็ให้ไปดูที่มือถือของเราเลยครับ แอปที่เราสร้างไว้นะครับ อืม อ่ะ ก็คืออันนี้ โอเค ก็ให้เรากดเล่นได้เลยนะครับ พอเรากดเล่นนะครับ รอดูนะครับ เราต้องรอสักแป๊บหนึ่งนะครับ เพื่อให้ E S P แปดสองหก เชื่อมต่อ Wi-Fi พอเสร็จแล้วก็กด play ตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่ะ ตอนแรกก็กด play อ่ะ กดแล้วนะครับ พอเราลองกด on ดูนะครับ ติ๊งเย้ ติดแล้วนะครับ บูอ่า ซึ่งวงจรนี้นะครับ มันจะใช้พลังไฟ ห้า โวลต์นะครับ ต่อเข้ากับด้านหลัง จะมี ห้า โวลต์กับ จี เอ็น ดี เห็นตรงนี้นะครับ ซึ่งเราก็ต้องใช้ตัวแปรพลังงานไฟฟ้านะครับ ซึ่งผมใช้ตัวอะแดปเตอร์นะครับ ในการแปลงไฟฟ้านะครับ อ่า ก็สำหรับโปรเจกต์นี้ก็เป็นโปรเจกต์ง่ายๆ อีกโปรเจกต์หนึ่งนะครับ ที่ใช้เอ่อ E S P แปดสองหกหก หรือ Wi-Fi ในการใช้งาน ร่วมด้วยกับแอป Blynk อันนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอจบลงไปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe ด้วยนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ผมขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ